สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตัวนี้วันนี้เป็นอ่าคีย์บอร์ดเข้ามาใหม่ๆด้วยพี่น้องเด้อเป็น Casio CTK สี่พันสอง สภาพงามๆนะครับตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยนะครับ งามๆเห็นบ่พี่น้อง ประมาณนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับมาใส่งานยากหรือง่ายเป็นตะเหล่นบอนะครับ ตัวนี้การใส่งานจะคล้ายๆกับ Yamaha นะครับอ่ะเดี๋ยวขยับเก้าอี้อาจจะเสียง รบกวนในน้องพี่น้องเนาะนะครับ อันดับแรกนะพี่น้องเนาะอ่ะเปิดปิดเครื่องก่อนก็ได้นะครับปิดเครื่องปั๊บนะครับอันนี้กำลังทำการปิดเครื่องนะครับ อ่ะเปิดเครื่องครับ อ่ะเปิด volume นะครับเดี๋ยวบ่าวตาแปลภาษาไทยให้ครับตัวนี้เขามาใหม่ๆบ่ทันได้แปลภาษาไทยเพิ่งจะลงจังหวะกับเฮ็ดเสียงนะครับเรียบร้อยนะครับ มาฟังเสียงนะครับ เสียงที่หนึ่งนะครับเสียงที่สองเสียงที่สามเสียงสี่นะครับมาฟังเสียงที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นเสียงออร์แกนนะครับเสียงออร์แกน วาย ซี สี่สิบ นะครับ เสียงที่สองนะครับเป็นแซกเสียงที่สาม เป็นเสียงสตริงนะครับเสียงที่สี่ เป็นแอคคอเดียนนะครับ จะประกอบด้วยนะครับสี่เสียงนี่ประกอบด้วยจังจังหวะโบริอ่าบิกินครับ เล่นง่ายครับตัวนี้มีโซโล่กลองมี main A main B นะครับเดี๋ยวตัวนี้เขามาใหม่ๆบ่ทันได้แปะภาษาไทยเดี๋ยวสิแปะภาษาไทยให้นะครับ หาลองโซโล่กลองมึงครับ นะครับเสียงดีครับตัวนี้เสียงแอคคอเดียนใส่ได้เลยนะครับตัวนี้ มาฟังจังหวะอีกจังจังหวะนะครับเป็นจังหวะโบเลโรนะครับประกอบด้วยสี่เสียงนะครับเสียงที่หนึ่งนะครับ นะครับจังหวะโบเลโรประกอบด้วยอีกสี่เสียงนะครับหรือว่าพี่น้องให้บ่าวต้าลงเสียงไหนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเสียงที่หนึ่งจะเป็นเสียง ดี ห้าสิบ เสียงสองครับเป็นเสียงซอ เสียงสามครับ เสียงเสียงกีตาร์นะครับเสียงที่สี่ เป็นแอคคอร์เดียนให้ก่อนนะครับอันนี้คือจังหวะโบเลโรนะครับเอามาฟังจังหวะที่สามนะครับ เป็นสามชานะครับ สามชาจะมีสองแบบนะครับในจังหวะเดียวกันนะครับเขามีดิสโก้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาฟังจังหวะ หมอลำนะครับ หมอลำก็ประกอบด้วยสี่เสียงนะครับ เป็นลำเพลินนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่ะ โดยลงท้ายโดยลงศูนย์นะครับ อ่ามาฟังอีกจักจังหวะนะครับหมอลำนะครับ อ่ะกับประมาณนี้ พอข่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ มาฟังจังหวะที่สี่เบิ่งนะครับมันจังหวะอีหยังนะครับ เป็นจังหวะลำวงนะครับ อ่ะประมาณนี้ เสียงดีครับรุ่นนี้หากพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามเลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม นะครับเป็นคีย์บอร์ด Casio รุ่น CTK สี่พันสองร้อย ราคา หกพันห้าร้อย เบิ่งสภาพโดยรวมของเครื่องนะครับตัวนี้สภาพงามๆนะครับตัวนี้ สภาพเกือบมือหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ อ่าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่ข้างในเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวบาตาแปะภาษาไทยให้พี่น้องก็สิได้เล่นง่ายๆเนาะ งามครับตัวนี้ ผู้ใดหาอยู่นะครับเล่นเสียงแซมเมื่อกี้เป็นการอัดสดๆเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องได้ยินสดๆเลยบ่ได้ผ่านมิกเซอร์บ่ได้ผ่านหยังนะครับเป็นเสียงที่พี่น้องได้ยินนะครับอ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม บ่าวต้าพ่อลูกสามครับสวัสดีครับผม